ใครที่กำลังสร้างบ้านอยู่วันนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปตรวจเหล็กนะครับเป็นความรู้เบื้องต้นอย่างแรกเลยถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆถึงขั้นตอนเริ่มมัดเหล็กคานละก่อนที่จะเทคานนะครับเพื่อนๆต้องมีความรู้เบื้องต้นว่าที่ช่างเขากำลังทำอยู่เนี่ยถูกต้องไหมนะเพื่อนอย่างแรกเลยอ่ะเรามาดูนี่หนึ่งเหล็กเส้นของคานเนี่ยเพื่อนๆนะจะต้องสอดอยู่ในเหล็กเสาเสมอนะเพื่อนนะต่อมาสองต้องมีลูกปูนอันนี้สำคัญมากเลยตัวลูกปูนเนี้ยมันคือถ้าภาษาช่างเขาจะเรียก coupling เพื่ออะไรเพื่อเขาจะได้ทำระยะคอนกรีตหุ้มเหล็กนะครับระยะตัวนี้จะอยู่ประมาณ สองจุดห้า เซนเนาะวิธีการใส่แล้วก็ช่างเขาจะใส่อย่างนี้เนาะอันนี้ผมใส่ให้ดูแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเขามัดคานครบปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไล่ใส่นะครับไล่ใส่คานหนึ่งสองอันสามอันใส่ด้านข้างด้วยนะครับเพื่อนนะสามการต่อทาบเหล็กเหล็กบนจะต้องต่อทาบที่กลางคานเสมอนะเพื่อนนะและเหล็กล่างเหล็กล่างต่อที่หัวเสาหรือต่อที่ใกล้เสาอันนี้เป็นมาตรฐานของวสทเลยกำหนดไว้ให้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าสมมุติคิดง่ายๆถ้าเราเอาเหล็กสองเส้นนี้นะครับมาต่อทาบที่กลางคานนะครับเวลาคานตัวนี้เทคอนกรีตไปปุ๊บรับน้ำหนักพอคานตัวนี้รับน้ำหนักแล้วคานเกิดการแอ่นตัวปุ๊บเนี่ยจุดที่อ่อนแอของเพื่อนๆคือล่างคานถูกไหมครับเพราะเพื่อนๆนะเอาเหล็กสองเส้นนี้มาทาบกันตรงนี้คือจุดอ่อนแอของเขาเราต้องหลีกเลี่ยงจุดอ่อนที่กลางคานคือเปลี่ยนขึ้นมาทาบข้างบนพอคานเนี่ยมันแอ่นที่กลางคานปุ๊บสิ่งที่ตามมาคือเขาจะมาแอ่นที่หัวเสาพอแอ่นที่หัวเสาปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยหลีกเลี่ยงให้ไม่ทาบที่หัวเสาเพื่อนๆต้องไปทาบล่างหัวเสา วันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับช่างไทยมีทรัพย์อนันต์ของช่างสวัสดีครับ